ถึงสาว Chompoo Araya จะเปลี่ยนแผนเขาดาวจากเดิมที่ตั้งใจจะไปลันลาไกลถึงทวีปยุโรป แต่ต้องไปแค่แดนปลาดิบประเทศญี่ปุ่นแทน แต่สาวชมก็ยัง happy เพราะหนุ่มข้างกายยังเป็นหวานใจไฮโซหนุ่มน็อตวิสรุตเหมือนเดิมอ่ะอ่าเมื่อวานเนี้ยพอสาวชมหอบกระเช้าสตรอเบอรี่มาสวัสดีปีใหม่ดาวกระจายเหยี่ยวข่าวเราเลยกระแสถามทันทีเขาดาวสวีทไหมจ๊ะ
ก็โอเคค่ะก็ดีค่ะ คือค่อนข้างจะเตรียมเตรียมตัวกันน้อย เพราะว่ากระทันหันเพราะว่าเราเปลี่ยนแผนอะไรเงี้ยก็เลยมีที่พักมีตั๋วไปก็โอเคแล้ว ไม่มีเซอร์ไพรส์ก็เลยไม่มีไม่มีการให้ของขวัญปีใหม่เรา
ยังเลยเหรอ
เราเน้นการประหยัด
ใช่ไหมแล้วเขาดาวแบบไปเขาดาวที่ไหนกัน
<laughs> ใช่ เขาดาวก็ใกล้ๆโรงแรมอะค่ะใกล้ๆที่พักอะไรเงี้ยค่ะก็ Happy New Year กันอยู่อย่างนั้นค่ะ
ช็อปหมดไปเท่าไหร่ยังไง
โอ้น้อยมากเพราะว่าญี่ปุ่นของแพง
น้อย
อย่างพวกสินค้าแบรนด์เนมเงี้ยซื้อบ้านเรายังถูกกว่าเลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไรมาก็ส่วนมากก็เน้นแบกของกินกลับมามากกว่า
อืม เน้นเที่ยว ทริปยุโรปเราที่พับไว้จะไปอีกไหมยังไง
เดี๋ยวสงกรานต์เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดู
อาจจะไปสง
อาจจะเป็นไปได้